สวัสดีครับผมบอยวันนี้นะครับเราอยู่ที่ MRT เตาปูน
ออกมาคุยข้างนอกดิ
โอเคไปออกไงเนี่ย อย่างเงี้ย โอ้ย
จริงมึงเดินอ้อมก็ได้นะเว้ย
อ้อมไงวะ
เนี่ย
เออว่ะ มา เป็นอย่างเท่นะครับ วันนี้เรา จะมาดูคอนโดใกล้ MRT เตาปูนและเราจะพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ เขาจะมาแนะนำว่า คอนโดที่นี่มันดียังไง เดินทางยังไง และที่สำคัญ กินยังไง เดี๋ยวเราไปพบกับเขาที่คอนโดกันเลย ไปกันเลย ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ ไอดีโอ โมบิ บางซื่อแกรนด์อินเตอร์เชนจ์ หรืออีกอันหนึ่งก็เขาก็เรียกประชาชื่น
อ๋อประชาชื่น
นะครับเพราะว่ามันตรงข้ามกับโลตัสประชาชื่นเลย
ครับผมแล้วเมื่อกี้เดินผ่านมาติดตลาด
มีตลาดร้อยปีบางซื่อ
เตาปูน
เตาปูนหรือบางซื่อ
เตาปูนพี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงก็ตรงนี้นะครับมันเป็นถนนประชาชื่นนะครับโลตัสประชาชื่นแต่เป็นตลาด
ครับผม ครับผม เตาปูน
บางเตาปูนตลาดเตาปูนเอาบางซื่อครับ
อีกแล้วบางซื่ออีกแล้ว ยัง
เตาปูน
ครับผม
นะครับแต่ว่าคอนโดไอดีโอโมบิบางซื่อ
ครับผมใช่
นะครับเอาว่าอย่างงงเอาเป็นว่ามันติดโลตัสประชาชื่น
ครับผม
แต่ติดตลาดร้อยปีเตาปูนนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยติด MRT ด้วย
ครับผม
แล้วก็เป็น MRT ที่มัน interchange นะครับ MRT สีม่วงกับสีน้ำเงิน
โอ้โหถือว่าครบเลย
ถือว่าทำเลสะดวกสบายมากๆทำเลดีมากใกล้ตลาดของกิน
ว้าว แต่ดูแล้วราคาต้องแพงมากๆเนี่ยเลยพี่ที่เนี่ย
นะ ไม่แพงเลย
ไม่แพง
ถ้าเทียบกับความสะดวกสบายกับสิ่งที่เขามีรวมถึงสิ่งที่โครงการมอบให้เรา
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปชมห้องกันเลยดีกว่า
ก่อนไปผมมีคำถามเนี่ยผม
เอาเลยถามเลยครับ
อยากจะถามว่า ทำไมต้องไปยืนตากแดดเนี่ยอันนี้ผมทะเลาะกับตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยทำไมต้องไปยืนตากแดดทำไมตากแดดเนี่ย
ไปนั้นก็เราก็ขยับ
เอา ไปข้างในดีกว่าพี่เนาะ
<laughs> ไปดู ได้ครับผม โอเคน้องบอยเป็นไง
ครับผมสวยมากเลยพี่ผมชอบเนี่ยผมชอบตรงนี้เลย บรรยากาศตรงนี้โคตรดีเลย
ใช่ ใช่ต้องบอกว่าตรงนี้มันบรรยากาศดีเห็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็สถานีอินเตอร์เชนจ์อยู่ตรงนี้เลย
ว้าวคือ
นะครับ
เชื่อมต่อเลยตรงนี้
ใช่ก็ถือว่าสะดวก
ใช
มากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าค่าเช่าเนี่ย
่ เนี่ย
เริ่มต้น มันจับต้องได้ไง 10,000 ลองคิดดูนะเราทำงานแถวรัชดา
10,000 ครับ
อโศก นะครับอยู่ตรงนั้นเนี่ยถ้าจะติด MRT B อะไรอย่างนี้เลยเนี่ย
BTS เลยอ่ะค่าครองชีพมันสูง
มันแพงนะหมื่นถ้วนเนี่ยมันหาไม่ได้แต่ตรงนี้คุณได้ติดเลย
ใช่ ครับผม
นะครับแล้วคุณติดสายสีน้ำเงินเลยซึ่งมันวิ่งเป็นวงกลมคุณจะไปไหนก็ได้
อ๋อไอ้ที่ผมดูรูปที่มันวิ่งวงกลมอะนะ
ใช่วิ่งเป็นวงกลมเลยคุณจะไปไหนก็ได้แล้วคุณติดเลยของกินก็ง่าย นะแล้วราคา 10,000 บาทถ้วนเราหาให้คุณได้เลย
ว้าว
ที่นี่นะครับ
นี่ผมโทรเลยนะ
โทรเลยฮะ
อยาก
<laughs> ติดต่อมาที่คอนโดแมงมุมเลย
อ๋อได้กันครับ
ครับผม
ตอนนี้ ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว
ผมรู้ครับคุณต้องการอะไร
นี่
ก็อย่างที่บอกว่าคอนโดนี้นะ
น่ารักครับผม
เราอยากจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยว่าอยู่ที่นี่เดินทางง่าย
เดินทางง่าย
น่าอยู่
ว้าว
ประเด็นสำคัญคือ ของกิน
นี่แหละที่ผมต้องการ
กินอะไรอยู่ที่นี่ไอ้อย่างที่บอกว่าที่เนี่ยติดตลาด
อันนี้เลยที่ผมต้องการ ตลาด
ร้อยปีบาง
เตาปูน
เตาปูนนะครับตลาดร้อยปี
ครับผม เตาปูน
เตาปูนดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆแล้วก็น้องบอย
ใช
ไป่หาอะไรกินในตลาดกัน
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดร้อยปีเตาปูน คอนโดที่เราไปดูเมื่อกี้ ติดกับตลาด ของกินเพียบ นี่ว่ะ น้ำส้ม ก่อนเราจะไปดูของกินพี่กันขอกินน้ำส้มเรียกน้ำย่อยก่อน สวัสดีครับ เรียกน้ำย่อย กูไม่เรียกแล้วอิ่ม ผมว่าอิ่มแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่กัน
เราอยู่ที่ตลาดร้อยปีบางซื่อ
ผมเริ่มรู้สึกอิจฉาคนที่อยู่คอนโดนี้แล้วล่ะพี่
ใช่ก็ต้องบอกว่าที่เนี่ย
ครับ
ของกินเยอะ
นั่นแหละนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราพามากิน
ตรงนี้แหละที่ผมอิจฉา
วันนี้เราพามากินอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
สองร้านสองร้านเขาก็ติดกัน
ใช่เห็นเขาแนะนำมาด้วย
ใช่ร้านนี้เขาบอกว่า
เห็นมีคนแนะนำ
มีคนบอกว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยเลย
นั
เราไป่ดูกันอะไรฮะ
น เดี๋ยวลองดูเป็น
ขนมจีน
ขนมจีน
โอเค
น้ำยารสเด็ด
เนี่ยข้นๆเลยนะ
นี่
ข้นๆเลย
และอีกร้านหนึ่ง ดงนุชเป็ดย่างเนื้อนุ่ม
โอเคเดี๋ยววันนี้เรากินเลยอ่ะนั่งเลย
นี่ สองอย่างเลยนะพี่
ผมเอาน้ำยาปลาช่อนแล้วกัน ของบอยเอาอะไร
ผมเอาน้ำยาปลาวาฬ
เฮ้ย
ไม่ใช่
อันนี้เป็นไง เอาบอยเอาก่อนไหม เอาก่อนเลย
ขอบคุณครับ ไม่เกรงใจแล้วนะ
นี่ผัก
เป็ด
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ เป็ดกรอบราคาเท่าไหร่50 บาท
50ครับผมแล้วขนมจีนนะครับพี่
น่ากินไหม ขนมจีน30 บาท
30 บาทไม่แพงไม่แพงด้วยบอกเลยกินยังไงให้อร่อย
ลองดูลองดู โอ้โห เป็นไงฮะ
ร้อน นี่
<laughs>
หมูกรอบ
หมูกรอบหมูกรอบ เน้นๆเลยเป็นไงรสชาติ
เนื้อแน่นมากพี่ แล้วคือเรื่องความแบบ คือเนี่ยที่พี่เห็นนะ กรอบมันน้อยนะมันเนื้อมันเน้นๆ
อืม อืม
ผมชอบตรงเนี้ย หนังน้อยแต่เนื้อเน้นมาก
อืม
อันนี้เป็นเป็ด
เป็ด
ใช่ครับ
โหน่ากินมากเลย เป็นไงครับรสชาติ
อืม อืมอร่อยพี่ ชอบนะเหมือน MK เลย
ขนาดนั้นเลย
ใช่แต่ราคาถูก
<laughs> นะก็ ต้องบอกว่าที่นี่ตลาดร้อยปีบางซื่อของกินเยอะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยว
อือหือ
เพื่อนๆที่สนใจอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะเขาเรียกอะไรไม่ต้องกลัวว่าไม่มีอะไรกิน
อ่า
นะ
ต้องบอกสำหรับคนที่ไม่ชอบ เป็ดหมูกรอบหรือว่าขนมจีน
ก็มีอย่างอื่น
เยอะมาก
มีอย่างอื่น
ที่นี่เยอะมากของกินเยอะมาก
เยอะเยอะมีอย่างอื่นเยอะมากก็ ต้องเขาเรียกอะไร เชิญชวน
ครับ
เพื่อนๆที่อยากกินนะครับก็เรียนเชิญที่ตลาด ร้อยปีบางซื่อหรือใครที่สนใจคอนโด ไอดีโอ โมบิ บางซื่อแกรนด์อินเตอร์เชนจ์
ครับผม
ก็ มาอยู่ได้ที่นี่นะครับ
ใช่มาคือแวะมาชมแวะมาดูกันก่อนได้
ก็เข้ามาพบกับพวกเราได้นะครับ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับถ้าสนใจคอนโดก็ติดต่อที่ คอนโดแมงมุม
คอนโดมุม
คิดเช่าคอนโด
คลิก
คลิก
คอนโดแมงมุม
คอนโดแมงมุม .com
.com ครับ
ครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ